ธรรมชาติสดชื่นพี่น้องจ๋า พามาเลาะธรรมชาติ ก็คือขาวเออเตอะแท้พี่น้องปากว่ามีสีสันเลย <laughs> โอ้ยไปทะเลแล้วก็มาเบิ่งน้ำนี่ <laughs> ผมปิวแวะแวะพี่น้อง ผมปิวแวะแวะ ขาดลิปสติก ปากปากว่าแดงแต่ออกไปได้ไปยังไปบ้านหายาเถ่าไปเยี่ยมยาเถ่าตลอดพี่น้องก็เลยบ่เฮ็ดปากแดงให้ให้คนตื่น <laughs> สูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง คือย่างเขาไปเกี่ยวเขาทงหน้าแม่ย่างกลับมา กลับมานั่นแม่กลับมาจากกัน ทงหน้าแม่ ลมว่อยๆเป็นจังซี่แหละ ลมว่อยๆเนาะลม ว่อยๆ เก็บหมกท่านกินน้ำทางวันนี้ บักท่านสมๆ นี่เป็นตามีกบ มาไปทะเลแล้ววันนี้มาเบิ่งน้ำจืดวันนี้พี่น้องไปเล่นน้ำเค็มแล้ว มาเบิ่งน้ำจืด ข้าวมายางอยู่บ้านอาเบิ่งนี่ ลมแห้งแห้งมื้อนี้วันนี้มีลม ลมแห้ง หนาวลม เป็นว่าบรรยากาศเสียงลมวือวือพี่น้อง ว้า มาสร้างหนาวปานนี้แท้ แม่น้ำมูล แม่น้ำมูลฝรั่งเศสพี่น้องเบิ่งนี่ ไปที่จากข่อยแล้วมื้อนี้ ขนาดหมายังบ่ถ่าเนาะโอ้ย แล้วเกาหมาย่างน้ำก้นแล้วบัดนี้ นี่ข่อยย่างน้ำก้นหมา <laughs> จุดเที่ยวหมาสิถ่าเลย <laughs> วันนี้หมาบ่ถ่า <laughs> สรุปไปแล้วชีวิตฉันมีแต่หมานำแต่บัดนี้พาอยู่หันแล้วมันสิว่าเนาะหมาเนาะ บรรยากาศ อัน ละกำปายอย่ามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้คนก็มาเล่นทรายตัวนี้แหม ทูลูสพี่น้อง บ้านยาบ้านเกิดพี่หานเนาะ บ้านเกิดพี่หานอยู่ทูลูส มองให้เครื่องบิน ทัวร์สองกระทวัง เบิ่งนี่เป็นจังซี่โอ้ยงามเด้บรรยากาศไหม มีหอยให้งมบ่มีหอยจูบบ่เบิ่งหอยจูบก่อน เบิ่งหอยจูบ มีปลาซิวบ่ หาเบิ่งหอยจูบบ่ได้ลงงมปลาซิวเนาะนี่แม่มาเอาวิ่งมาสอนกุ้งนะพี่น้อง บรรยากาศมื้อน่ะพี่หานยางงวยงวยไป มักธรรมชาติตัวอาค่ะ อาข่อยมักธรรมชาติไปหาข่อยกับพาเขาป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง ห่วยเป็นตามีไงกบเถอะเนาะบาทนี่ โอ้ มาเด้อพี่น้องมาหากบเด้อมีเขียดจีโม่บ่เนาะ นี่แม่ ไงกบ โอ้ยเป็นตาสอนหวกดีแท้ เนาะน้ำจงร่องนี่แหม่ ลมก็แห้ง ข่อยบ่ได้จมเด้อข่อยบอกให้ฟัง <laughs> ข่อยเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มันแม่นว่ามีแต่ทุ่งนาบ้านเฮาเด้อข่อยสิไปกว้างใดบัดนี้พี่น้อง พาโทรศัพท์มือตกน้ำแท้เนาะบาดนี้ เบิ่งตะกล้องหลายอ่ะ พุ่นน่ะเอาบรรยากาศให้เบิ่งลมแห้งวือวือเด้อพี่น้อง ได้ยินบ่หมู่เจ้า พุ่นน่ะอุ้ย บ่ตายได้ต้นไม้นี่เป็นได้นี่แต่ว่ามันทันได้ฮ้อนมันก็เลยทันได้อันนั้นเนาะทันได้ออกมาเนาะเออซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศทุ่งนามาพี่น้องเบิ่งแม่น้ำมูล มูลฝรั่ง บ่แม่นมูลไทย มองอาพามามามาย่างแล้วว่างามนี่ล่ะงามเรา อยู่กับธรรมชาติสดชื่นนะพี่น้อง เสียที่ว่ามีหอยให้งม อันนี้ชูชู ชูชูชูชีปีมาอา นี่แหม่เป็นแต่มีง่ายกบดีแถงัดออกมาเนาะเลี้ยงงูตุ่มหมูตีมีบอยู่นี่ โอ้ย ลมว่อยๆ สุดอากาศบริสุทธิ์คืออันนั้นไหมพี่น้องคือยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮาแหม ช่วงนี้ โอ้ยบรรยากาศ ธรรมชาติสดชื่น ชื่นสดสดชื่น